มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนะคะประกาศฉบับที่ 2 เตือนอากาศแปรปรวน ฝนถล่ม และลูกเห็บตก รวมไปถึงมีลมแรงนะคะ วันที่ 20 มกราคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2565 ฉบับที่ 2 ระบุว่าในช่วงวันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2565 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านทางภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยนะคะ ประกอบกับมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรง โดยที่จะมีลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นได้ในระยะแรกนะคะ หลังจากนั้นค่ะอุณหภูมิจะลดลงนะคะ โดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียส กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th นะคะ หรือว่าสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 5 นาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ